สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ไม่ได้ป่วยไม่มาโรงพยาบาลนะฮะ แต่น้าเล็กจะไปทำอะไรเดี๋ยวตามไปดูฮะ นี่ฮะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ฮะเนี่ย บรรยากาศดีฮะยามเช้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรเด็ดๆเนี่ยน้าเล็กก็พามาดูธรรมชาตินะ อันนี้เป็น ต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าอันนี้ก็เป็นยางตาดนะยางตาดหรือ แถวบ้านเขาเรียกว่าต้นสะแบงอันนี้เป็นต้นไม้ในธรรมชาตินะอายุก็ 50-60 ปีขึ้นไปฮะ แต่ว่า มาดูโซนนี้เป็น โซนที่เขาปลูกไม้ป่าเสริมนะ เนี่ย เป็นต้นยางนานะ ก็ปลูกได้ประมาณสัก 14-15 ปี นะ เนี่ย มาดูซิว่า ไม้ 14-15 ปีเนี่ยต้นขนาดไหน นี่อันนี้ต้นนี้ต้นกันเกลานะ เนี่ยสวยงามเลย ต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณสัก 6-7 นิ้วอะประมาณนั้นนะ ต้นสวยฮะสูงโปร่งเลย ส่วนยางนานะ เนี่ย แต่ละต้นก็จะประมาณ 14-15 นิ้ว 10 นิ้วนะ ก็แล้วแต่ว่าต้นไหนมันสมบูรณ์กว่ากันนะ นี่แหละใครคิดจะปลูกป่า 14-15 ปียังทันฮะนะยังพอได้ใช้ อย่างน้อยโซนนี้ <coughs> เขาไม่ได้ใช้ เอาไปใช้ในไม้โครงสร้างแต่ว่า ใช้ได้ก็คือร่มเงานะ แล้วก็ กลายเป็นแหล่งที่เขาหาเห็ดกันด้วยนะโซนนี้ นี่ฮะ เห็ดออกนะตรงนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเห็ดออกจริงหรือเปล่าว่ามันโล่งเตียนมากเลยนะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะคิดว่าน้าเล็กอาจจะหลอกก็ได้นะ เห็นไหม นี่เห็นไหมดอกใหญ่ๆเลย ไม่มีคนมาหาเพราะมันโล่งเขาคิดว่าไม่มีเห็ดแต่น้าเล็กเดินมาเห็นไหม เนี่ย โอ้ยดอกใหญ่โอ้โหดูฮะอวบมากเลย เนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ย ดอกอวบๆเลย เดี๋ยว <coughs> น้าเล็กไม่ได้เตรียมอะไรมาเก็บด้วยนะเนี่ย ก็ มีบางดอกยังเล็กอยู่แล้วก็ปล่อยเข้าไปโน่นฮะดอกเล็กๆยังอยู่ หลายดอก เนี่ย แค่น้าเล็กเดินแค่นี้ ก็ได้เก็บเห็ดแล้ว เนี่ยโดนหอยทากกินไปบ้าง ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปตัวนี้ นี่เรามาเก็บดอกสวยๆกันกว่า นี่แหละฮะถ้าเรา ปลูกป่าเนี่ย ได้เก็บเห็ดแน่นอนนะ เมื่อเช้านี้ครูทัศน์เขา มาเก็บเห็ดแล้วนะ น้าเล็กตื่นไม่ทัน โอ้โหนู่นโซนนู้น โน่นโซนนู้นมันรก เขาก็น่าจะไปหากันโซนนู้นนะ ว่ามีใบไม้แต่ว่าโซนที่โล่งๆเขาไม่เข้า นะก็เลยน้าเล็กก็เลยได้เก็บเห็ดเนี่ย เห็นไหม อุ้ยร่วงเลย <laughs> ได้เก็บอีกครั้งหนึ่งแหม่ เก็บที่มันร่วงนะ นี่ฮะ นี่แหละครับธรรมชาตินะใครที่ คิดว่าอยากจะปลูกป่าอยากจะ ใช้ในการ ให้ร่มเงาแล้วก็หาเห็ดได้ ก็สามารถทำได้เลย2 ปี 3 ปีก็สามารถที่จะเก็บเห็ดได้ ส่วนการ ใช้ในการโครงสร้างอาจจะใช้เวลาเป็น 10-20 ปี นั้นก็ไม่ว่ากันนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ ไม่มีอะไรมากมายก็พามาดูบรรยากาศว่าไม้15 ปีขนาดไหนแล้วสามารถที่จะเก็บเห็ดได้จริงๆนะ แม้จะกวาดโล่งขนาดไหนก็ยังสามารถที่จะ ให้เห็ดได้นะให้เห็ดเกิดได้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ